สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา อัปเดตต้นกระท่อม ที่เราตัดยอดไปแล้วก็ฉีดบำรุงไปนะ ตอนนี้ก็ ครบ หนึ่งอาทิตย์แล้วฮะหลังจากเราฉีดบำรุงไป แล้วแอดก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาอัปเดตดูนะฮะว่า ต้นที่เราตัดแต่งยอดไปจะแตกดีหรือเปล่านะฮะ หลังจากเราฉีดบำรุงเร่งยอดเร่งใบไว้นะฮะ ว่าต้นเขาจะแตกยังไงบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องไปดูเลยนะฮะ <coughs> เป็นไงฮะเพื่อนๆน้องสวยดีนะฮะ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า อ่ะเนี่ยนะ อันนี้เราก็ได้ฉีด เร่งยอดเร่งใบ ให้แตกยอดใหม่นะฮะอันนี้ก็ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว เนี่ย เป็นเพื่อนไม่เพียงน้องหลายคนก็อาจจะจำได้นะตอนนี้ เขาก็แตกมาใหญ่แล้วนะ เนี่ย นะฮะ พอได้นะฮะ เนี่ย เขาก็แตกมาสวยดีอยู่เหมือนกันนะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยก็ตัดครึ่งต้นเลยนะ เขาก็แตกออกมาเนี่ย ตามตาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฉีดบำรุง เร่งยอดเร่งใบให้เขาแตกนะเนี่ย เขาก็แตกออกมาตามตาเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ย แล้วก็มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูว่า สูตรนี้มันได้ผลไหมฮะอ่ะก็โอเคนะ เนี่ย ยงยาก็เยอะเลยนะแอร์ก็ยังไม่ได้ ถากเลย เดี๋ยวแอร์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้อง ดูต้นนี้สักนิดหน่อยดีกว่าฮะ เนี่ยนะ ดูต้นยามเช้านะฮะ ก็น่าจะสวยอยู่นะ คอมเมนต์ บอกกันได้นะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องจะถามอะไรแอด เดี๋ยวแอดก็ปักลิงก์กลุ่มไลน์ไว้ให้นะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้อง ถามแอดกันเข้ามาหลายคนนะ ว่าจะติดต่อสั่งใบแอด แล้วก็อยากถามเรื่องยอดนะ เดี๋ยวก็ จะแปะลิงก์กลุ่มไลน์ไว้ให้นะ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะฮะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ